สวัสดีครับพี่น้องครับ เที่ยงนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวท้องมาฝากพี่น้องหนึ่งโตครับ แล้วก็งัวแม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้องกันก่อนครับพี่น้องครับ งัวท้องครับ ตัวนี้สูง 145 นะครับ สูง 145 ครับ ท้อง 7 เดือนครับ ออกเดือนพฤศจิกาครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งสมเองกับมือครับ แต่ว่าใบหลอดเพิ่นหาให้บ่เห็นครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นงัวลูกค้าบ่าวตึ๋งครับ สมให้ครับ บ่าวตึ๋งสมหมากอันช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตนะครับเด้อ ช็อกโกแลตครับในท้องครับ ตัวนี้สมเองกับมือครับพี่น้องครับ ก็เลยมั่นใจเลยครับ ใบหลอดเพิ่นเฮ็ดเสียแล้วครับพ่อใหญ่ครับ เพราะว่าเป็นงัวลูกค้าบ่าวตึ๋งนี่แหละครับ ตัวนี้ครับ สูง 145 ครับ ท้อง 7 เดือนครับ เอาถึกๆ เลยพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เอาไปเลยครับ ไผทันกะทันครับ 24,000 ครับพี่น้องครับ เปิด 24,000 ครับ ท้อง 7 เดือน ท้องกับพ่อช็อกโกแลตครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งผสมให้เพิ่นเองครับ เอกสารบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าตัวนี้บ่าวตึ๋งมั่นใจครับ เพราะว่าสมเองกับมือครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวกับบ้านนะครับเด้อ นี่ครับ นมสี่เต้า กีบเล็บข้อเท้างามดีครับ งัวลำตัวยาวดี ท้ายยกเทอเลอร์ พุ้นนะ สูง 145 ครับพี่น้องครับ ลูกสองคาท้องครับ ลูกสองคาท้องเด้อ ผู้ใดมักงัวทรงนี้ครับพี่น้องครับ 24,000 ส่งฟรี 200 กิโลครับ นี่ครับหน้าตาครับ หน้างามหน้าโหนกดีครับ กระบาลสวยครับ นี่ครับหน้าตาครับ ลูกสองคาท้องครับ ท้องกับพ่อช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ อู้ หน้าโหนกๆ ครับ หน้าโหนกๆ เหียนๆ ครับ ลูกสองคาท้อง ออกเดือนพฤศจิกาครับ จำได้แต่ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าหาใบบ่เห็นครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งสมให้เองครับ ผมพ่อช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตครับ 24,000 พี่น้อง สนใจโทรมาเลยครับ พิกัดคอกงัวบ่าวตึ๋งครับ บรรยากาศช่วงฝนตกรินครับ มื้อนี้ครับ รินหมดมื้อแล้วครับ ทางปทุมราชครับ คุณน่ะ น้ำลางย่านตาสะครับ แข้งขาใหญ่ดี ลำโตลำชีกยาวครับ ท้อง7 เดือนครับพี่น้องครับ ประกันท้องนะครับเด้อ ประกันท้อง 100% ครับ อุ้ยถ่ายยกเธอเลย คุณนะ เทดำปื้อปื้อ โบดครบเครื่องนะครับ ตัวนี้ครับ บ่มีแดดครับพี่น้องครับ แดดแห่งสีงามกว่านี้ครับ สีสันเพิ่นครับ โอ้ยาวดีครับยาวอัดลาดเลยครับ แม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่โค้งสร้างใหญ่ แต่ว่างัวกินเก่งครับเลี้ยงง่าย 24,000ครับ เอาไปเลยครับส่งฟรี200 กิโลครับใครเห็นคลิปนี้ฝ่าวโทรเด้อครับ เด้อ ฝ่าวโทรครับ เป็นงัวทอง7 เดือนออกเดือนพฤศจิกาครับ สมกับพอช็อกโกแลตครับในท้องครับ นี่ครับ อู้อ่างใหญ่แห้งครับงัวตัวนี้ ท้องใหญ่อ่างใหญ่ครับ หนางามครับหนางาม เล็บงามครับ แม่ใหญ่ดีขายถึกๆไปเลยครับ บรรยากาศฝนตกครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งงัวแม่ลูกครับวันนี้ครับ ชุดที่สองครับ ไปเบิ้งงัวชุดที่สองกันเลยครับ มาเบิ้งชุดที่สองครับ ลูกเพศเมียนะครับงามงามครับ ลูกเพศเมียครับ ลูกวัย2 เดือนครับ ประมาณครับ2 เดือนงัวลูกแรกครับ แม่สูง135ครับ สูง135สดแห้งครับ โคมนี่ครับ ลูกเพศเมียครับ สีแดงๆครับ เปิดไว้ครับพี่น้องครับ 23,000ครับ เอาถูกๆครับเมื่อนี้ครับ เอาใส่กับบรรยากาศฝนตกนี่แหละครับส่งฟรีให้200 กิโลครับ ลูกสาวงามงามครับ ลูกสาวงามได้ครับ นี่ครับ ลูกสาวครับ ลูกไว้2 เดือน 2 เดือนสีเขาสามแล้วล่ะครับ แม่สดดีหัวลูกแรกครับ นี่ครับหน้าตา หน้างามนะครับ เด้อหน้างามกีบเล็บขอเท้างาม นมงาม ลำโตลำชิงดี 23,000ครับ ชุดที่สองครับมือนี้ครับ นาเลี้ยงแน่นอนครับ คุณน่ะ หูดี แม่ฉีดยาให้แล้วเด้อครับเพิ่นฉีดยาแล้วครับ ฉีดยาคาพยาบำรุง วัคซีนก็ฉีดแล้วครับ โคมนี้ครับ วัคซีนลัมปีเพิ่นก็ฉีดให้แล้ว เพิ่นว่าจะไปฉีดอีกครับเพิ่นบอกว่าตึงครับเพิ่นฉีดเรียบร้อยเบิด จัดการให้เบิดทุกอย่าง 23,000พี่น้องใครสนใจ โทรหาบ่าวตึงเลยโคมนี่ครับ ลูกเพศเมียอย่างดีเด้อ เพศดำปื้อปื้อครับ อ้าวงามตัวละครับโคมนี้ครับ 23,000แม่สูง135งัวลูกแรกครับงัวลูกแรก สนใจโทรมาครับพิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ คอกงัวบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศช่วงฝนตก ฝนตกลิ้นครับโอ้ลูกสาวก็งามนะครับแม่ก็งาม แม่หนางามครับ หนาทางดังคม งัวลูกแรก 23,000ส่งฟรีไปเลย200 กิโลครับ คนน่ะ โอ้ยลูกแดงดีขนาดครับ กีบเล็บขอเท่างามหมดครับกีบเล็บขอเท่า น้ำรางสวยทั้งแม่ทั้งลูก อ่างดี แม่ลำโตยาวดีคุณนะบ่ขี้ลายครับงัวโคมนี่ นาเลี้ยงนาเลี้ยงราคาถูกๆเอาจัดไปคุณพ่อคุณแม่ครับเห็นคลิปนี้แล้วโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อครับเด้อคุณนะโอ้หนางามอีหลีครับแม่ครับ 23,000ส่งฟรี200 กิโล สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับ สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม